ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขา มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเบ็งจีบบานออก เป็นขันหมากเบ็งน้อยเด้อพี่น้องเด้อ วันศีลบ่ได้ลืมละ วันพระบ่ได้ลืมเว้นพี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชาจะพามาทำขันหมากเบ็งไหว้พระน้อยๆ หลายคนถามพัชชามาเนาะ เพิ่นอาจจะเป็นมือใหม่ที่บ่ฮู้จัก เพิ่นถามว่าบายศรีปากชามกับขันหมากเบ็งแตกต่างกันยังไงพัชชา แตกต่างเลยเด้อ แตกต่างเลย คนละประเภทเลยจ้ะ ขันหมากเบ็งก็คือขันหมากเบ็งพี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็งนี่เป็นภาษาพูดของคนอีสานเฮาที่มักเว้ากัน แล้วกับพี่น้อง สปป.ลาว เพิ่นสิเอิ้นแต่ขันหมากเบ็ง ขันหมากเบ็งก็คือเอาไว้ไหว้พระพี่น้องจ๋า ไว้ไหว้พระวันศีลวันพระ ไว้ลงวัดลงวา คือประเภทของขันหมากเบ็ง ถ้าว่าบายศรีปากชามแล้วก็จะเป็นประเภทของบายศรีพี่น้องจ๋าเนาะ บายศรีปากชามก็เอาไว้บวงสรวงพี่น้องจ๋า ไว้บูชา ไว้ทำพิธีต่างๆ พิธีต่างๆ ที่บวงสรวงสิขาดบ่ได้เลยก็คือบายศรีปากชามเด้อพี่น้องเด้อ เว้าให้เพิ่นเข้าใจพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ เพิ่นอาจจะเป็นมือใหม่แล้วเพิ่นถามมาเนาะ ว่าบายศรีปากชามกับขันหมากเบ็งแตกต่างกันยังไง ก็คนละประเภทเลยนะพี่น้องจ๋า หมากเบ็งก็คือหมากเบ็งเนาะ บายศรีปากชามก็คือบายศรีปากชามพี่น้องจ๋า แต่บางเทื่อเพิ่นอาจจะสับสนว่า เอ้า แล้วเป็นหยังคือเห็นบักเบ็งอยู่ในยอดบายศรีปากชาม อยู่ในบายศรีปากชาม นั่นเอาไปเฮ็ดยอดพี่น้องจ๋า ถ้าแบบอีสานโบราณเลยก็จะไปเฮ็ดยอดบายศรีก็จะเฮ็ดมาจากบักเบ็งนี่ล่ะพี่น้อง ยอดบายศรีนะเนาะ แล้วก็มาใส่องค์ประกอบ องค์ประกอบของบายศรีปากชามมีหยังแน่ แบบนี้พี่น้องจ๋า มีแม่เก๊าทั้งเบิดสามแม่เนาะ มีแมงดา แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของเพิ่นเนาะ พัชชาเว้าคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เว้าเรื่องบักเบ็งบัดนี้ เศษบักเบ็งน้อยเป็นบักเบ็งประยุกต์จ้ะ อันนี้ม้วนกรวยแล้ว แล้วต่อไปก็สิพับขวาทับซ้าย เป็นกาบแบบโบราณจ้ะ นี่สเตปเปิลแม็กลงไปเลย ใส่ดีพี่น้องจ๋า สเตปเปิลแม็กปากกว้าง บางคนว่าเอาไปแล้วก็คือแม็กบ่เข้า อันนี้ก็บ่ฮู้สิว่าแนวใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ส่วนมากเลยที่เอาไปกับพัชชานะ กลับมาสั่งอีกพี่น้องจ๋า คันบ่ดีเพิ่นบ่มาสั่งอีกดอก เพิ่นว่าได้อันนึงแล้วบ่พอ อยากได้สองอัน บางคนสั่งสองเทื่อสามเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย สั่งแต่เอาของเจ้าของบ่พอ สั่งให้หมู่พร้อม ไปโฆษณาให้แล้วก็สั่งให้หมู่พร้อมว่าซั่น ใส่ดีพี่น้องจ๋า แม็กปากกว้างเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ได้สองแถว วิธีใส่บางคนยังใส่บ่เป็น ยังใส่แถวเดียว นี่ใส่เข้าไปแถวที่หนึ่งแล้วเนาะ อันนี้แถวที่สองต่อกันเลยจ้ะ นี่ ปากกว้าง เบอร์ 10 บ่ได้ใหญ่ แม็กขนาดน้อยเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นแม็กใหญ่เด้อจ้ะ บางคนว่าเข้าใจว่าเป็นเบอร์ 35 บ่แม่นเด้อจ้ะ เบอร์ 10 เด้อ 35 พัชชาบ่ใช้เด้อจ้ะ แล้วก็บ่เคยใช้พร้อมจ้ะ ใช้แต่เบอร์ 10 พี่น้องจ๋า แล้วก็คนที่เฮ็ดงานบายศรีส่วนมากที่เป็นมืออาชีพก็ใช้แต่เบอร์ 10 กันเบิดแหละพี่น้องจ๋า เขาบ่ใช้เบอร์ 35 กันดอก ปากแคบ แล้วก็ลูกสเตปเปิลแพงพี่น้องจ๋า ที่สำคัญเพิ่นหนักมือ เพิ่นบ่สะดวกมือคือกันกับเบอร์ 10 เนาะ หลังจากนั้นก็เอานิ้วบายศรีแบบโบราณพี่น้องจ๋า พัชชาได้ม้วนไว้แล้วเนาะ มาใส่จ้ะ นี่ ทั้งหมดสี่ทิศสี่ทางจ้ะ นี่ ยอดเพิ่นก็จะบ่ได้โผล่หลายดอก ก็สิเป็นขันหมากเบ็งห้ายอด อันนี้พัชชาประยุกต์เลยคิดขึ้นมาเองนะพี่น้อง บ่ได้มีต้นแบบต้นฉบับดอกจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นขันหมากเบ็งห้ายอด หลังจากนั้นก็พับแนวนี้จ้ะ ขวาทับซ้าย ใบตองธรรมดา แปะลงไป อุ้มไว้ก่อน อุ้มชูไว้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เอาใบตองอุ้มชูไว้ เพิ่นก็จะบ่อยู่เด้ นิ้วตัวนี้เฮาก็ต้องอุ้มไว้แนวนี้จ้ะ อันนี้จะเป็นขันหมากเบ็งน้อยเด้อพี่น้องจ๋า กีบบานออก พัชชาเคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้วแหละ กีบบานออกพี่น้องจ๋า มื้อนี้วันศีลวันพระ พัชชาอยากมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ มา ใบตองช่วงนี้จะงามในหน้าฝนพี่น้องจ๋า หลายๆ คนมือใหม่ก็ยังถามพัชชาว่า พัชชา ใบตองกล้วยไข่เอามาทำได้ไหม ข้อยตอบเลยเด้อว่าข้อยบ่สามารถเอาใบตองกล้วยไข่มาเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นกรอบได้ใบตองกล้วยไข่นะ ถ้ากล้วยน้ำว้ายังมีโอกาสเนี่ย ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปสับหว่างเด้อบัดนี้ สับหว่างแนวนี้จ้ะ ถ้ากล้วยน้ำว้ายังสามารถเฮ็ดได้อยู่จ้ะ ปกติบายศรีนี่ถ้านิยมเอาทำกันเลยก็คือใบกล้วยตานี เพราะมีความเหนียว ความเงา ความสวยของใบตองเนาะ ใบตองเขียวสวย เหนียวแน่น เงา ใบตองกล้วยน้ำว้าก็สามารถทำได้อยู่ แต่ใบตองกล้วยน้ำว้านี่จะ ถ้าใบแก่เกินไปก็จะแตก แล้วก็สีใบของเพิ่นบ่สวยคือใบตองกล้วยตานีพี่น้องจ๋า แต่ใบตองกล้วยไข่นี่พัชชาบอกเลยว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ ข้อยนะ แตกเนาะ เพิ่นอาจจะบ่ฮู้อีหลีแหละพี่น้อง คนที่ถามมาก็ได้ นี่สับหว่างแนวนี้ ต่อไปก็สับหว่างคือเก่า จะให้ตรงกันกับชั้นแรกบัดนี้พี่น้องจ๋า ข้อยละเว้าไปแต่เรื่องต่างๆ นานา พี่น้องเราสิบ่เข้าใจข้อยเฮ็ดนี่จ้ะ เอาขึ้นมาแนวนี้จ้ะบัดนี้ สับหว่างจ้ะ ลดหลั่นกันลงมาให้เอาถี่ขึ้นเด้อ สับหว่างให้ตรงกับชั้นแรกที่เฮาอุ้มนิ้วบายศรีไว้นะจ๊ะนี่ เฮ็ดถี่ๆ เลยจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดห่าง ถี่ๆ กาบเพิ่นจะบานออก ถ้าทำห่างจะไม่บานนะคะ ถ้าทำห่างจะเป็นอีกทรงหนึ่งจ้ะ ทรงบักเบ็งจะเปลี่ยนไปทันทีเลยพี่น้องจ๋า นี่ มันมีเทคนิคของเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ เด้พี่น้องจ๋า ที่จะเฮ็ดให้กีบบานออก บางคนก็อาจจะบ่มักเนาะ กีบบานออก แต่ข้อยน่ะมักพี่น้องจ๋า <laughs> จ้ะ นี่ สเตปเปิลแม็กปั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 ก อยู่นำลูกพร้อมเด้อ ข้อยสิบอก เจ้าใช้ลูกบ่ดี สเตปเปิลดีส่ำใดก็สเตปเปิลบ่เข้ากับแม็กบ่เข้าคือเก่า เจ็บบ่เข้าคือเก่าเนาะ ลูกยี่ห้อ SDI ใช้ดีพี่น้อง เอากล่องน้อยไปลองก่อนก็ได้ 15 บาท คันมันดีแล้วจั่งสั่งกล่องใหญ่ คันบ่ดีแล้วก็บ่ต้องสั่งต่อเนาะ แต่ส่วนมาก FC พัชชาที่เคยสั่งไปแล้ว เขาเจ้าก็สั่งแล้วสั่งอีกอยู่หั่นแหละพี่น้องจ๋า ลูกสเตปเปิลนะ ทีแรกเพิ่นก็เอากล่องน้อยแหละไปลอง พอลองแล้วเพิ่นก็สั่งแต่กล่องใหญ่บัดนี้ ใช้ดีพี่น้อง คมดี จ้ะ สับหว่างไปสับหว่างมา บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ เทคนิคพัชชาจะบอกว่าสับหว่างไปสับหว่างมา ชั้นหนึ่งสี่กาบ ให้จื่อเอาแต่ว่าสี่กาบเลย สับหว่างไปสับหว่างมาเลย เฮ็ดกาบให้ถี่ๆ ถี่ๆ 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 เลยจ้ะ บ่ห่างเด้อ ถี่ตลอดจ้ะ นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย บักเบงน้อย เหลือแต่เฮ็ดตีนบักเบงใส่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ พอเฮ็ดถี่ๆ แล้วเพิ่นจะเป็นอีกทรงนึง อันนี้ยังบ่ใส่ดอกไม้ ถ้าใส่ดอกไม้แล้วเพิ่นจะบานออกบัดนี้พี่น้องจ๋า แล้วตัวนี้หลายๆ คนก็สิว่าพัชชาเฮ็ดแนวใด ตัวนี้พัชชาก็เอากรรไกรมาตัดให้เป็นรูปแนวนี้แหละพี่น้องจ๋า ตัดพร้อมกันแปดกาบ แล้วก็มาแม็กใส่ แม็กใส่เพื่อหยัง เพื่อปิดรอยแม็ก เพราะว่าใบตองสำคัญเด้อ พัชชาลืมบอก ใบตองนี่สำคัญ พี่น้องต้องตัดสั้นๆ ใบตองอย่าตัดยาว เวลาเฮ็ดบักเบงน้อยกีบบานออกนี่ นี่ให้แบบนี้ประมาณนี้ บ่ให้ยาวเกิน เวลาพับก็ให้พอดีกีบแนวนี้เลย ถ้าใบตองยาวเกินเฮ็ดออกมาก็จะบ่ได้เป็นทรงแนวนี้เด้อจ้า เดี๋ยวพัชชาจะเปียรัดข้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เปียรัดข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วจั่งมาเบิ่งนำกันเนาะจ้า เดี๋ยวจะเอ๊ะดอกไม้พร้อมเลยจ้า จ้า พี่น้องเจ้าขา ตอนนี้ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขันหมากเบงของเฮาจ้ะ ขันหมากเบงกีบบานออก เป็นขันหมากเบงน้อยงามๆ พี่น้องจ๋า เฮ็ดไหว้พระไหว้เจ้าวันศีลวันพระเนาะพี่น้องเนาะ วันศีลบ่ได้ลืมละ วันพระบ่ได้ลืมเว้น บ่ได้ลืมหักดอกไม้ใส่ห่อ บ่ได้ลืมยอดอกไม้ใส่หิ้ง พี่น้องเจ้าขา สวยงามบ่ดี พี่น้องจ๋า ติชมเข้ามาเด้อ ว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะ คันว่าถึกอกถึกใจพี่น้อง พัชชาก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาเนี่ยเด้อ กดแชร์ออกไปหลายๆ แชร์จ้า สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า